ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคหวนคืนแดนอนธการตอนที่ 112 เมื่อเสี่ยวเหยียนไปถึงที่พักของเซียวอี้เซียน พบว่าที่นี่ถูกม่านแสงพลังงานปิดกั้นตั้งแต่บนจรดล่างอย่างมิดชิด นอกม่านแสงมีผู้อาวุโสสำนักในหลายคน ปักหลักอยู่บริเวณนี้ด้วยสีหน้าตึงเครียด เพื่อกั้นนักเรียนที่วิ่งมามุงดูออกห่างๆ เงาดำสายหนึ่งพุ่งเข้ามาอยู่นอกม่านแสงนั้น ในจังหวะที่ผู้อาวุโสในสำนักในกำลังตั้งท่าจะหยุดยั้งกลับพบว่าผู้มานั้นก็คือเสี่ยวเหยียน พวกเขาทำความเคารพ ผู้อาวุโสใหญ่อยู่ข้างใน เจ้ารีบเข้าไปเถิด ระวังไอพิษด้วย พอได้ฟังแบบนั้นแววร้อนใจของเสี่ยวเหยียนก็มากยิ่งขึ้น เขาทำการใช้เปลวไฟสีเขียวปกคลุมทั่วร่างกาย หลังจากนั้นก็เดินเข้าม่านแสงไป หลังเข้าสู่ม่านแสงแล้วก็มีควันสีเทามากมายพุ่งเข้ามาทางเสี่ยวเหยียน แต่เมื่อกระทบถูกร่างกายก็ถูกเปลวเพลิงสีเขียวนั้น เผาไหม้จนเป็นความว่างเปล่าไป เสี่ยวเหยียนกลับไม่สนใจควันสีเทาเหล่านั้น ตัวเขาเดินผ่านตึกเข้าไป และพบกับผู้อาวุโสใหญ่ที่เดินอย่างงุนง่ามอยู่ที่หน้าห้อง และตอนนี้เขาก็ร้องถามว่า ผู้อาวุโสใหญ่เกิดอะไรขึ้นกัน ซูเฉียนพอได้ยินเสียงเสี่ยวเหยียนแบบนั้น ก็รีบกล่าวขึ้นมาว่าข้าก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น วันนี้จู่ๆมีผู้อาวุโสวิ่งมารายงานว่า ที่นี่มีควันพิษลอยออกมาตลอดเวลา และมีนักเรียนหลายคนเผลอสูดดมเข้าไปจนหมดสติข้าจึงต้องปิดกั้นบริเวณนี้ เดิมอยากเข้าไปตรวจดู แต่ข้างในมีควันพิษหนาแน่น สามฤทธิ์กัดก่อนรุนแรงมาก ขืนข้าเข้าไปแล้วก็อาจจะได้รับบาดเจ็บหรืออาจจะตายทีเดียว เสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนี้ก็ยิ่งร้อนใจเข้าไปใหญ่ พยายามจะเดินเข้าสู่ภายในห้องนั้น ในจังหวะนั้นซูเฉียนพยายามจะยับยั้งไว้ แต่สุดท้ายก็ปล่อยเสี่ยวเหยียนไป และพูดว่าระวังด้วย เสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้า หลังจากนั้นก็เรียกเปลวเพลิงสีเขียวใส เพื่ออาบท่วมร่างกายมากกว่าเดิม และเสี่ยวเหยียนก็เดินเข้าสู่ภายในห้องที่ตอนนี้ตลบอบอวลด้วยหมอกพิษ หลังจากประตูถูกเปิดออกหมอกพิษภายในนั้นก็พุ่งออกมา ทางด้านของซูเฉียนก็รีบใช้ปานยุทธห่อหุ้มเอาไว้ และหลอมละลายมันออกไป หลังจากนั้นครับเขาเองก็รีบทำการปิดประตู และตะโกนบอกเสี่ยวเหยียนว่าเสี่ยวเหยียนมีอะไรผิดปกติให้ส่งเสียงทันที ผู้อาวุโสใหญ่ไม่ต้องห่วง ท่านก็ปิดกั้นบริเวณนี้ให้แน่นหนาก็พอ อย่าให้คนอื่นล่วงล้ำเด็ดขาด ซูเฉียนพอได้ยินแบบนี้ก็พยักหน้า หลังจากนั้นก็ถอยหลัง มองดูเรือนพักแห่งนี้ด้วยความไม่ประมาทเขาทำการส่งปานยุทธขึ้นไปบนท้องฟ้า และก็กางออกมาให้เป็นม่านปกคลุม หลังจากทำเรื่องเหล่านี้เสร็จผู้อาวุโสใหญ่เองก็ยังคงไม่ไว้วางใจ เขาทำการส่งพลังแห่งขั้วอากาศซ้อนทับไปอีกชั้นหนึ่ง เพื่อไม่ให้พิษสามารถหลุดลอดออกมาได้ ช่วยไม่ได้ที่ซูเฉียนจะต้องระวังขนาดนี้ พิษในกายของเซียวอี้เซียนนั้นต่อให้เป็นซูเฉียนเองยังเกิดความกลัว และถ้าพิษนี้สามารถเล็ดลอดออกไปได้ทางโรงเรียนส่วนในก็คงจะเหลือแต่ซากศพเฮ้ยหวังว่าเซียวเหยียนจะแก้ปัญหาได้ทำสิ่งเหล่านี้เสร็จซูเฉียนค่อยผ่อนลมหายใจ จ้องมองห้องที่ปิดแน่นนั้นขณะพึมพำภายในห้องที่อบอวลด้วยควันพิษเส้นสายตาถูกบดบังแต่สายเสียงลมหายใจเบาหวิวที่แว่วมาเสี่ยวเหยียนจึงแยกแยะพิกัดที่อยู่ของเซียวอี้เซียนได้เดินได้10 กว่าก้าวเซียวเหยียนก็พบกับเตียงสีชมพูและมีคนกำลังขดตัวอยู่ภายในผ้าห่มบนเตียงนั้นและพิษที่ถูกปล่อยออกมานี้ก็มาจากในกายของคนที่กำลังนอนขดตัวอยู่ในนั้นเหมือนกับจะได้ยินเสียงฝีเท้าทางด้านของเซียวอี้เซียนที่ตอนนี้ดวงตากลายเป็นสีม่วงเทาก็ค่อยๆมองมาที่เซียวเหยียนและพูดด้วยแววทุกข์ทรมานว่า กายพิษมหาภัยเหมือนจะปะทุก่อนเวลาอันควร ถึงแม้ว่าเซียวเหยียนพอจะคาดคะเนได้อยู่แล้วแต่พอได้ยินจากปากของเซียวอี้เซียนเซียวเหยียนเองใบหน้าก็แปรเปลี่ยนไปเขารีบทรุดนั่งข้างเตียงแล้วก็พูดปลอบใจเซียวอี้เซียนว่าวางใจเถิดยังมีข้าอยู่ทั้งคนเซียวเหยียนรู้ดีกว่าใครด้วยพลังฝีมือของเซียวอี้เซียนนั้นสามารถควบคุมกายพิษมหาภัยให้ปะทุอย่างนานก็1 ปีแต่ช่วงนี้นางปลดปล่อยกายพิษมหาภัยบ่อยจนเกินไปทำให้เวลาที่กายพิษจะปะทุนั้นสั้นลงมาส่งมือของเจ้ามาหลังจากเซียวเหยียนตำหนิตัวเองแล้วก็บอกกับเซียวอี้เซียนเซียวอี้เซียนลังเลอยู่แป๊บหนึ่งสุดท้ายก็ส่งแขนให้กับเซียวเหยียนตอนนี้แขนของนางกลายเป็นสีม่วงแล้วพอเซียวเหยียนเห็นแบบนั้นก็รู้สึกเครียดขึ้นมา เซียวเหยียนทาบฝ่ามือไปที่ข้อมือของเซียวอี้เซียนหลังจากนั้นก็ส่งพลังเปลวเพลิงขนาดเล็กจิ๋วเข้าไปในร่างกายของนางหลังจากเปลวไฟเข้าสู่ร่างกายของเซียวอี้เซียนแล้วเซียวเหยียนตอนนี้หน้าบูดบึ้งเป็นอย่างมากเพราะเขาค้นพบว่าภายในกายของเซียวอี้เซียนนั้นธาตุพิษกระจายแทบจะทั้งตัวแล้วมีเพียงสมองเท่านั้นที่ยังไม่ถูกก้ำกายแต่ดูจากสภาพน่าจะอีกไม่นานถ้าธาตุพิษลุกรามถึงสมองเมื่อไหร่จะทำให้เซียวอี้เซียนไม่สามารถควบคุมสติสัมปชัญญะของตัวเองได้สุดท้ายนางก็จะกลายเป็นเหมือนผู้ครอบครองกายพิษมหาภัยคนอื่นๆก้าวเข้าสู่ขั้นสุดท้ายอันเศร้าสลดหาใดเปี่ยมปานเกิดมาด้วยกายพิษแล้วก็ตายด้วยกายพิษพอเห็นสีหน้าของเซียวเหยียนทางด้านเซียวอี้เซียนเองก็กล่าวมาด้วยใบหน้าที่ซีดเซียว เซียวเหยียน ช่วงนี้ได้ติดตามเจ้าข้ามีความสุขมากเจ้าเป็นสหายคนแรกของข้าและอาจเป็นคนสุดท้ายถ้าข้าเดินถึงจุดนั้นจริงขอให้เจ้าอย่าได้ออมมือสถานศึกษาแห่งนี้ข้าชอบมากข้าไม่อยากให้หุบปากพูดเหลวไหลอันใดพอได้ยินวาจาเชิงสั่งเสียเซียวเหยียนเองก็ตวาดดุทันทีพอเห็นเซียวเหยียนดุใส่ทางด้านเซียวอี้เซียนเองกลับไม่โกรธตัวของนางนั้นกลับรู้สึกดีเสียยิ่งกว่ากระไรเพราะตลอดระยะเวลาที่นางใช้ชีวิตมานี้ไม่เคยมีใครดุด่าว่านางเพราะความเป็นห่วงเป็นใยมาก่อน การถูกผู้อื่นดูแลเอาใจใส่ก็คล้ายว่าจะไม่เร็วทีเดียวสำหรับสายตาของเซียวอี้เซียนนั้นเซียวเหยียนกลับไม่สนใจเพราะตอนนี้เขากำลังคิดว่าจะควบคุมกายพิษมหาภัยให้ได้ยังไงแบบเบ็ดเสร็จเวลานี้ยังขาดแก่นอสูรของมังกรแมงป่องพิษสวรรค์อยู่นี่เป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบสำคัญอย่างยิ่งหากฝืนควบคุมกายพิษมหาภัยตอนนี้มีหวังว่าจะต้องสูญเสียน้ำลายโพธิแปรธาตุที่ได้มาอย่างยากลำบากและอาจจะหาไม่เจออีกเลยก็ได้เสี่ยวเหยียนใช้ความคิดอย่างหนักเพื่อจะหาวิธีควบคุมกายพิษมหาภัยชั่วคราวให้ได้โดยค้นหาจากสูตรที่เหยาเฉินคิดค้นเอาไว้และเก็บสะสมมาตลอดระยะเวลาหลายปีแต่กลับไม่ค้นพบสักสูตรเพราะกายพิษมหาภัยนั้นปกติแล้วก็หาได้ยากอย่างยิ่งในมหาพิภพแห่งนี้การที่เหยาเฉินจะคิดเผื่อล่วงหน้าแบบนั้นก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ขณะที่เสี่ยวเหยียนกำลังร้อนใจกลับปรากฏภาพชายชราผู้หนึ่งขึ้นมา กายพิษมหาภัยฮ่าฮ่านึกไม่ถึงชั่วชีวิตนี้ข้าจะมีโอกาสได้เห็นถึงสองคาโชคดีอะไรเช่นนี้ พอได้ยินเสียงนั้นเสี่ยวเหยียนเองก็ตื่นเต้นราวกับฟางเส้นสุดท้ายยื่นมาทางเขา ท่านผู้เฒ่าเยาว์ท่านรู้จักกายพิษมหาภัยแล้วทราบวิธีควบคุมมันหรือไม่เฮ้อเฮ้ยกายพิษมหาภัยหรือชื่อเรียกออกจะยิ่งใหญ่ป่านนี้ชนรุ่นก่อนใครบ้างไม่รู้จักเสียมยุทธเทียนหัวออกจะหัวเราะ แต่สหายเจ้าคล้ายอยู่ในระยะสุดท้ายของกายพิษมหาภัยแล้วถ้าไม่รีบยับยั้งเกิดไอพิษเข้าสมองเช่นนั้นล่ะก็ยับยั้งท่านผู้เฒ่าพอทราบวิธีหรือไม่ นับว่าเจ้าโชคดีที่เจอข้าในช่วงเวลานี้พอดีวิธียับยั้งชนิดนี้ทั่วมหาพิภพเกรงว่ามีคนรู้เท่าหยิบมือเพราะปีนั้นข้าก็มีสหายที่มีกายพิษมหาภัยคนหนึ่ง และวิธียับยั้งนี้ก็เป็นข้าที่คิดค้นให้เขาแต่เสียดายการยับยั้งชนิดนี้เพียงสำแดงได้ครั้งเดียวและมีผลแค่3 ปีเป็นอย่างมาก หลังจาก3 ปีข้ายังคงหาวิธีคลี่คลายกายพิษมหาภัยไม่ได้ดังนั้นพอได้ฟังแบบนี้เซียวเหยียนเองนะครับก็รู้สึกเนี่ยโล่งใจขึ้นมาถ้ามีเวลาถึง3 ปีแล้วก็เขาเชื่อว่าน่าจะสามารถหาแก่นของมังกรแมงป่องพิษสวรรค์เจอได้แน่ วิธียับยั้งชนิดนี้มีชื่อว่าตาอัคคีมหาพยมซึ่งก็คือวิธีหยิบยืมความแข็งแกร่งและร้อนแรงของลมปราณธาตุไฟมาควบคุมไอพิษในกายเจ้ามีไฟพิเศษประสิทธิผลในการยับยั้งยิ่งสูงมากต่อไปคือขั้นตอนยับยั้งคำพูดของเซียวยุทเทียนหัวเนี่ยไหลเข้าสู่ในสมองของเซียวเหยียนเรื่อยๆหลังจากเซียวเหยียนหลับตาได้พักหนึ่งหลังจากนั้นก็ลืมตา แล้วมองไปที่เซียวอี้เซียนที่อยู่บนเตียง มีวิธีแล้วเซียวอี้เซียนพอได้ยินแบบนั้นแววตานางก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพอเห็นอีกฝ่ายดีใจเซียวเหยียนเองก็พลอยดีใจไปด้วยหลังจากนั้นเหมือนกับตัวเขาจะนึกอะไรขึ้นมาได้แล้วก็เลยพูดว่า คือวิธีนี้ต้องเปลืองผ้าหมดเลยขาดคำเนี่ยพวงแก้มเซียวอี้เซียนร้อนวูบทันตาเห็นเลยตกลงมันจะเป็นวิธียับยั้งหรือวิธีผลิตลูกกันแน่ล่ะทีนี้โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบคุณครับ